ขณะที่เราละนันทิเนี่ยมันเป็นการละสังโยชน์ไปในตัวเพราะตัวนันทิเนี่ยเป็นตัวสังโยชน์ เพราะพระองค์บอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน และอุปทานหมายถึงอะไรอุปทานหมายถึงฉันทราคะ และฉันทราคะหมายถึงอะไรหมายถึงสังโยชน์เนี่ยนะตัวเดียวกันหมดเลย นันทิคืออุปทานอุปทานคือฉันทราคะ ฉันทราคะคือสังโยชน์ ดังนั้นสังโยชน์ก็คือฉันทราคะสังโยชน์ก็คืออุปทาน สังโยชน์ก็คือนันทิ ละนันทิก็คือละสังโยชน์ เห็นไหม แต่นั้นเวลาละนันทิเนี่ย ได้คะแนนเยอะก็คือเป็นการสิ้นไปของสังโยชน์ ทุกขณะตลอดเวลาเลย นะ เป็นการ มันไม่เหมือนกับการทำแค่ทำสมาธิ ทำสมาธิเราไปจดจ่อกับอารมณ์อันหนึ่ง นะ เราเข้าไปอยู่ในฌาน 1 2 3 4นะ อันนี้ยังไม่เป็นเครื่องวัดอะไร นะยังไม่เป็นเครื่องวัดอะไรเลย นะและการวางอารมณ์ ต่างๆได้เพื่อ ได้มาซึ่งฌาน 1 2 3 4ก็ยังคงความเป็นปุถุชนอยู่เหมือนเดิม นะ แต่ละนั้นที่เราจะได้การละสังโยชน์ไปในตัว นะ การอยู่ในฌาน 1 2 3 4หรืออรูปสัญญา 4คืออากาสาวิญญากินเนวสัญญา สังโยชน์ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม นะ ยังไม่ได้เป็นการทำลาย สังโยชน์ให้หมดไปยังคงความเป็นปุถุชนเหมือนเดิมแต่มี ก็ชื่อว่าเป็นการบ่มอินทรีย์ในด้านของสมาธิ นะ อินทรีย์ด้านสมาธิก็จะดีขึ้น ซึ่งถามว่าอินทรีย์ด้านสมาธิดีเนี่ยมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์เพราะว่าถ้าอินทรีย์ด้านสมาธิดีจริงเนี่ย นะ ก็คือถึงระดับปริปูรกาลีบริบูรณ์เนี่ย ก็คือคุ้นพอใจคุ้นเคยอยู่จน ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ ถ้ามีสุตตะแม้นิดนึงเนี่ย ปริพานได้เลย นะ ดังนั้นอินทรีย์ด้านสมาธิก็เป็นประโยชน์อีกเช่นกัน แม้จะไม่ ไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลในขณะนั้น แต่ก็ทำให้มีความพร้อม พอมีสุตตะเข้าไปรู้การเกิดดับ นะเข้าใจเรื่องการเกิดดับ สามารถที่จะ ปรินิพพานได้ใน ภพ ที่ตนเองจะไปได้ในสมาธินั้นๆอย่างเช่นถ้าตนเองได้ปฐมฌานก็ไปเป็นพรหมกายิกา พอพรหมกายิกาได้สดับเนี่ยมาก่อนในสมัยเป็นมนุษย์ที่เชี่ยวชาญชำนาญได้สมาธิปริปูรกาลี แล้วได้สดับ ตายไปไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละไปเป็นพรหมกายิกา แต่เป็นพรหมกายิกาที่ได้สดับละ ไม่เหมือนกับพรหมกายิกา ที่ไม่เคยสดับพระองค์ก็จะจัดเป็นปุถุชนเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน หรือเรียกว่าเป็นอสุตวาปุถุชเนนะ นะ เวลาตายจากพรหมกายิกาก็ ไปเกิดในนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยต่อ นะ แต่พรหมกายิกาที่ ได้เคยสดับในคำตถาคตในสมัยมนุษย์เนี่ย นะจะเป็นพรหมกายิกาที่เรียกว่าสุตวาอริยสาวโก หลังจากตายจากพรหมกายิกา ก็จะปรินิพพาน นะ พระองค์บอกว่าเมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว นะ ก็จะปรินิพพาน พระองค์ก็บอกว่านี่แหละคือความแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันระหว่าง อริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่เคยได้สดับ ดังนั้นถ้าคนเราไม่เคยได้สดับในคำตถาคตเลยเนี่ย นะ โอกาสในการปรินิพพานเนี่ยแทบไม่มีเลย ส่วนคนที่ทำสมาธิไม่ได้ นะ ศีลยังไม่ค่อยบริบูรณ์ทานก็ยังไม่ค่อยดี ก็ต้องไปเพิ่มเรื่องของสุตตะ นะเพิ่มเรื่องของสุตตะ เข้มข้นขนาดไหน ก็ต้องเข้มข้นในระดับว่า ฟังเนืองๆแล้วคล่องปาก แล้วขึ้นใจ นะ ถ้าโยมไม่เอาคุณสมบัติอื่น อาจจะเหตุปัจจัยใดก็ตาม แต่โยมมี เวลาที่จะฟังคำตถาคต มีปัญญาที่จะทรงจำได้ แล้วสามารถ พูดตามได้คล่องปาก ในเนื้อพระธรรมของพระศาสดา แล้วขึ้นใจนึกในใจนึกเมื่อไรนึกได้ตลอด แล้วเข้าใจ นะคือการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ อันนี้พระผู้มีพระภาคก็ทรงรับประกันว่าจะ ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง บทแห่งธรรมที่ตนเองคล่องแคล่วในสมัยมนุษย์เนี่ยจะไปปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น นะ สติบังเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน พอไปเกิดเป็นเทพนิกายเนี่ยใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่ง เมื่อระลึกถึงบทแห่งธรรมได้สัญญาเกิดขึ้นมา ปุ๊บเนี่ยพระศาสดาบอก จะบรรลุธรรมเลยนะ ถ้า ระลึกถึงบทแห่งธรรมไม่ได้เอง พระองค์ก็บอกว่า ก็จะมีโอกาสไปเจอภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท นะ พอได้ยินได้ฟังธรรมะซ้ำในธรรมะบทที่ตนเองคล่องแคล่ว ในสมัยมนุษย์ ก็จะบรรลุธรรม นะ หรือถ้าไม่ได้โอกาสนี้ก็จะได้โอกาสที่3ก็คือ ไปเจอเทพบริษัทเนี่ยแสดงธรรมด้วยกันเอง นะ ดังนั้นในหมู่เทวดาที่ขึ้นตายจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาเนี่ยอย่าง คนที่อยู่ในสมัยพุทธกาลแล้วก็ฟังธรรมะพระศาสดาก็ แก่เจ็บตายไปก่อนพระพุทธเจ้าก็มีเยอะแยะ ก็ไปเกิดเป็นเทวดา นะ เทวดาพวกนี้ก็สุมหัวกันคุยธรรมะอีก นะ เหมือนพวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์เราก็มาสุมหัวกันคุยธรรมะฟังธรรมะพระศาสดานะต่อเนื่องมานะซึ่งก็เลยมองว่าพวกเราก็น่าจะมีเหตุปัจจัยเก่านะได้ คุ้นเคยกับ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ตัวนี้มานะพอมาฟังคำของตถาคตเงี่ยโสลงสดับปุ๊บโอ้อันนี้ดีนะอันนี้เข้าใจ นะมองเห็นว่ามีคุณค่ามีความสำคัญเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะ เราก็จะมาสุมหัวกันนะซึ่งอัฏฐะโดยอัฏฐะซึ่งพยัญชนะโดยพยัญชนะนะ พระศาสดาบอกว่าเมื่อเทวดาคนนี้ไปได้ยินได้ฟัง นะ ธรรมะของ กลุ่มเทวดาที่เขาพูดคุยกันนะ ก็ ระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ขึ้นมาก็สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้เลยนะ ถ้าไม่ได้3โอกาสจะได้โอกาสที่4ก็คือ พวกเทพบริษัทที่เกิดก่อน จะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง นะ ถึงข้อธรรม พอมาบอกข้อธรรม นะ กับเทวดาคนนี้ซึ่ง ในสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยเคยฟังคำ ของพระองค์เนืองๆแล้วคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ แต่เกิดตายไปซะก่อนนะ ไปเป็นเทวดามาเจอเทวดาที่เกิดก่อนมาเตือน ก็เป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุธรรมได้เลย นะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของสุตตะ นะ